สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับเป้นะคะ วันนี้เป้ไลฟ์สดอยู่ที่เดิมเลยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ สังมาบยางพรนะคะ เต็นท์เราตั้งอยู่ติดกับวัดมาบยางพรนะคะ ใครขณะนี้เป้ไลฟ์อยู่ประมาณเที่ยงครึ่งได้ ขณะนี้คุณลูกค้าน่าจะพักกินข้าวกันแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเวลาดูก็กดแชร์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของ 3 คันนี้ที่เป้เอามาไลฟ์ก่อนสงกรานต์นะคะ ก่อนปิดสงกรานต์เป็นรถที่ราคาเบามากแล้วราคา ลดกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ตอนนี้ก่อนเป้จะไปไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยหน่อยนะคะ เบอร์โทร 089-969-5577 089-969-5577 นะคะ 095-775-5577 095-775-5577 หรือเบอร์เป้เองนะคะ 061-947-0024 061-947-0024 ใครที่ไม่สะดวกโทร สะดวกพิมพ์ไลน์เรามีไลน์แอดของสินชัยนะคะ เป็น @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ ถ้าเป้พูดเบอร์โทรไวไปหรือ ID ไลน์ไวไป ใครฟังไม่ทันสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์เบอร์โทร slash ด้วย จังหวัดคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดบริการให้คุณลูกค้าได้ชมถึง 4 สาขาแล้วนะคะ สาขาแรกจะอยู่ภาคอีสานนะคะ อยู่สาขาขอนแก่นกับสาขาเลยนะคะ สาขาที่ 3 จะอยู่ ภาคตะวันออก
สาขาแรกอยู่เลยกรุงเทพขอนแก่นแล้วก็ที่นี่
แล้วก็สาขาของเรานะคะจะอยู่ชลบุรีบ่อวิน แล้วก็สาขาที่ 4 จะอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ถนนกาลปะพฤกษ์บางแคช่วงตลาดน้ำสำเพ็ง2เลยนะคะ ใครสะดวกสาขาไหนก็แวะไปให้บริการได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่ว่าวันหยุดราชการหรือวันหยุดนะคะแต่เลิกเราก็เปิดให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาเรามาดูคันแรกกันนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็น Isuzu D-Max Smart Cab นะคะ เป็นตัว All New นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะ ตัว Z นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ปี 2014 สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอีกเช่นกันนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยเดี๋ยวให้พี่นุ้ยแพนดูรอบๆรถก่อนนะคะว่าสีสดไหมรถเราสวยไหมรถเราสวยจริงการันตีทุกคันเลยนะคะ ค่ะเราลองดูกันเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วเราจะพาชมภายในนะคะคันนี้ D-Max ปี 2014 ตัว Highlander นะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะแล้วเราลองมาดูภายในกันนะคะว่าออปชั่นจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะใครที่กำลังเล่น D-Max อยู่แนะนำตัวนี้เลยนะคะรถสวยราคาก็ถูกนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะมีวิทยุ FM เครื่องเสียงติดเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าเปิดแคปได้ภายในกว้างขวางระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะตัวนี้กว้างมากแคปก็ อย่างกว้างเลย <laughs> แคปกว้างนะคะเหมือนรถ4ประตูเลยใครที่กำลังหา D-Max อยู่แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะรถสวยราคาก็ถูกด้วยนะคะราคาอยู่ที่ 489,900 นะคะ 489,900 คันนี้ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ 9,500 บาทผ่อนถูกแล้วยังจัดได้ 84 งวดด้วยนะคะ 84 งวดผ่อนกันยาวๆ 7 ปีเลยนะคะตัวนี้ 84 งวดผ่อน แป๊บหนึ่งนะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เมื่อกี้สัญญาณขัดข้องนะคะอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ฝากเบอร์โทรไว้สแลชด้วยจังหวัดที่เราอยู่ไว้นะคะเดี๋ยวจะมีฝ่ายขายโทรไปให้บริการคุณลูกค้านะคะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Ford Ranger นะคะเป็น Open Cab ตัว Highlander นะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,200 cc นะคะเป็นตัว GLS เกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอีกเช่นเดิมนะคะสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะล้อแม็กก็เดิมรถก็เดิมนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋าอีกเช่นกันนะคะเดี๋ยวให้พี่หนุ่ยลองแพนดูรอบๆรถก่อนนะคะ มืดจัง เดี๋ยวลองดูรอบๆรถก่อนนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสมาชิกแฟนเพจก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะใกล้หยุดยาวแล้วนะคะ ซัมเมอร์นี้ยังไม่มีรถไปเที่ยวแนะนำสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะเปิดบริการทุกวันเข้ามาจัดมาจองกันได้เลยนะคะตอนนี้โปรโมชั่นมากมายนะคะลดราคากระหน่ำ summer sale เลยตอนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูภายในกันนะคะว่า Ford Ranger คันนี้ภายในจะมีอะไรบ้าง ภายในนะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะเบรก ABS Airbag คู่หน้า2ใบนะคะเป็น วิทยุ FM เครื่องเสียงติดนะคะ เลขไมล์นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 58,000 กว่าโลนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 58,000 กว่าโลเลขไมล์แท้นะคะตัวนี้เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าภายในก็หรูหรามากสไตล์ Ford Ranger เนาะคันนี้ยังเป็น Open Cab อีกนะคะ เป็น Open Cab นะคะตัวนี้ กว้างขวางเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้รถแคปแต่ราคาสบายๆก็มาเอาตัวนี้ได้เลยนะคะ เปิดแคปได้เป็น Open Cab นะคะตัวนี้ แล้วยังเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันอีกนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 459,900 นะคะ ราคาเพียงแค่ 499,900 ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน แล้วรถก็เทียบเท่าสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 8,900 นะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ 8,900 จัดกันยาวๆไปเลย 84 งวดนะคะ 84 งวดคือ 7 ปีนะคะ ผ่อน 8,900 นะคะ ก็จะมาดูคันที่ 3 นะคะ คันแรกคันที่ 2 จะเป็น Open Cab พอคันที่ 3 ก็ยกมาเป็น 4 ประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 4 ประตูราคาสบายกระเป๋า แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องดีเซลอีกต่างหากนะคะ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2013 ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว Double Cab นะคะ GLS Plus นะคะ สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้สีขาวมุกมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอีกเช่นกันนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไททันนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เป็นตัว GLS Plus นะคะ ตัวนี้สวยมากเลย เดี๋ยวให้พี่นุ้ยแพนดูรอบๆนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 4 ประตูราคาสบายกระเป๋านะคะ อยากได้รถ 4 ประตูเป็นรถครอบครัวมาเที่ยวก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองแพนดูรอบๆเนาะแล้วเราจะพาไปดูภายในก็สวยมากหรูหราสไตล์ <laughs> คันนี้นะคะ จะเป็นภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนัง ภายในจะเป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดา ABS Airbag คู่ Airbag 1 ใบนะคะ เป็นมีหน้าจอนะคะ <laughs> มีหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะคะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,900 นะคะ 399,900 ทุกคนฟังราคาไม่ผิดนะคะ ราคาแค่นี้เองสบายกระเป๋ามากเลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,800 ผ่อนกันยาวๆ 84 เดือนได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนกันยาวๆ 84 เดือนได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Triton ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เป็นตัว Double Cab นะคะ ปี 2013 เป็นตัว GLS Plus นะคะ สีขาวมุก มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย ราคาอยู่ที่ 399,900 นะคะ 399,900 ผ่อนกันยาวๆ เดือนละ 7,884 งวดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานหรือว่ารถเก๋งอยากได้รถคันไหนที่เป้ไม่ได้เอามารีวิวให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพี่โค้กมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะไม่ทราบว่าเป็นรถเก๋งหรือกระบะนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากดูรถอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะพรุ่งนี้เราจะเอาพามารีวิวให้ดูนะคะก่อนเป้จะจบไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยหน่อยนะคะเบอร์โทร 089-969-5577 095-775-5577 หรือเบอร์เป้เองนะคะ 061-947-0024 นะคะ 061-947-0024 นะคะใครที่ไม่สะดวกโทรเรามี LINE แอดของสินชัยนะคะเป็น @SINCHAI ตามด้วยเลข1นะคะ @SINCHAI ตามด้วยเลข1นะคะสินชัย4สาขาชลบุรีระยองนะคะ
ลูกค้าบอกว่าชอบสี่ประตูขอเบอร์ลูกค้า
อ๋อ4ประตูไททันเหรอคะงั้นเดี๋ยวเราวนให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ คันนี้รถสวยลูกค้าถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนทิ้งเบอร์หรือ ID Line ไว้นะคะจะมีฝ่ายขายโทรไปให้บริการนะคะราคาถูกด้วยราคาอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้นอกจากสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ที่เราขายถูกเราก็เน้นคุณภาพเหมือนกันนะคะคุณภาพดีราคาถูกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ก็เหมือนแบบว่าขอโทษอย่างแรงขายแพงไม่เป็น <laughs> โอเคคุณลูกค้าดูรอบๆนะคะว่าชอบหรือเปล่านะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะตัวจริงรถหล่อมาก นะคะ โอเคไหมคะค่ะถ้าลูกค้าอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมหรือว่าภายในเพิ่มเติมยังไงทิ้งเบอร์ไว้ให้เป้นะคะหรือ ID Line ไว้หรือว่าโทรมาสอบถามเป้โดยตรงได้เลยนะคะเบอร์โทร 061-947-0024 นะคะก่อนที่เป้จะจบไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดโปรดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะราคาเราลดกระหน่ำ summer sale นะคะช่วงสงกรานต์นี้ใครยังไม่มีรถรีบมาจับมาจองกันนะคะสวัสดีค่ะ